ไทยพาณิชย์ 115 ปี ร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก
สวัสดีค่ะเพื่อนพนักงานชาวไทยพาณิชย์ทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไทยพาณิชย์ 115 ปีร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรกอีกเช่นเคยโดยวันนี้จะเล่าเรื่องการจัดตั้งสำนักงานสาขาต่างประเทศของธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรกซึ่งจะตั้งอยู่ที่ประเทศใดนั้นไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกันค่ะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองการดำเนินธุรกิจต่างๆมีความเสี่ยงสูงขึ้นจนบางธุรกิจต้องหยุดชะงักลงซึ่งเป็นสภาพที่ไม่เอื้อต่อธุรกิจธนาคารพาณิชย์และผลของการเกิดสงครามนี้เองทำให้สาขาธนาคารพาณิชย์ของประเทศตะวันตกต่างๆซึ่งเป็นคู่สงครามกับประเทศญี่ปุ่นต้องปิดกิจการลง ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ธนาคารไทยพาณิชย์จึงเข้ารับหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกทั้งในด้านการเป็นแหล่งเงินทุนและเป็นตัวกลางด้านการเงินระหว่างประเทศให้กับบรรดาพ่อค้าทั้งหลายตลอดช่วงเวลาสงคราม และในช่วงเวลานั้นกองทัพญี่ปุ่นเจรจาขอกู้เงิน10ล้านบาทเพื่อชำระค่าสินค้าที่ซื้อจากไทยรัฐบาลไทยจึงตั้งเงื่อนไขให้ญี่ปุ่นชำระด้วยทองคำโดยให้นำฝากธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่น ส่วนสินค้าที่กองทัพญี่ปุ่นสามารถชำระเป็นเงินเยน กระทรวงการคลังได้รวบรวมเพื่อให้ธนาคารพาณิชย์ของไทยนำไปแลกเปลี่ยนแต่ก็ทำด้วยความยากลำบากเพราะธนาคารพาณิชย์ของไทยไม่มีสาขาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลไทยจึงมีนโยบายให้ธนาคารไทยพาณิชย์ของเราไปเปิดสาขาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระค่าเช่าสถานที่ทำการและนำเงินของรัฐบาลฝากจำนวนหนึ่งโดยไม่คิดดอกเบี้ยแต่ทว่าในที่สุดแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการจัดตั้งเพราะภาวะสงครามที่รุนแรงและญี่ปุ่นต้องยอมแพ้สงครามในปีพุทธศักราช 2488 สำนักงานสาขาต่างประเทศแห่งแรกของธนาคารจึงไม่ได้จัดตั้งที่ญี่ปุ่นนะคะแต่ภายหลังเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2522 ธนาคารได้เริ่มพัฒนาธุรกิจทางด้านเครือข่ายสำนักงานต่างประเทศมากขึ้น โดยสำนักงานสาขานิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานับเป็นสำนักงานสาขาแห่งแรกของธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปิดดำเนินการในต่างประเทศเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2522 ค่ะ รายการไทยพาณิชย์ 115 ปีร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรกจะกลับมานำเสนอตอนใหม่ทุกวันอังคารในตอนหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนั้นเพื่อนๆอย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ